ค่ะ หมวดหินที่สามนะคะ หมวดหินห้องหอยค่ะ หมวดหินห้องหอยนะคะ คือลำดับชั้นหินที่อยู่ระหว่างหินปูนของหมวดหินผาก้าน ที่วางตัวอยู่ด้านล่าง และหมวดหินดอยลองที่อยู่ด้านบนค่ะ หมวดหินห้องหอยแบ่งย่อยได้เป็นสามหมู่หิน พบได้ในแอ่งย่อยลำปาง และในบางบริเวณนะคะ หมวดหินห้องหอยวางตัวอย่างต่อเนื่องบนตะกอนสีแดงของหมวดหินพระธาตุ หรือตะกอนของหมวดหินยุคเพอร์เมียน หรือเปลี่ยนไปเป็นตะกอนสีแดงของหมวดหินผาแดงค่ะ ในส่วนของวิทยาหินนะคะ หมวดหินห้องหอยประกอบด้วยตะกอนเนื้อละเอียด หินโคลนสีเทาเป็นส่วนใหญ่ แบ่งย่อยได้เป็นสามหมู่หิน เรียงจากล่างขึ้นบนคือ หมู่หินท่าสี หมู่หินทรายแม่ดำ และหมู่หินห้วยม่วงค่ะ ความหนาค่ะ หมวดหินห้องหอยที่ห้วยแม่ดำ ห้วยม่วง มีความหนาประมาณ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ และการแผ่กระจายนะคะ ในแอ่งย่อยลำปางพบหมวดหินห้องหอยสองพื้นที่ คือ สบปราบ แจ้ห่ม วังเหนือ และแม่ทะ แม่เมาะ พะเยาค่ะ และอาจต่อไปถึงเชียงรายค่ะ รอยสัมผัสนะคะ หมวดหินห้องหอยวางตัวอย่างต่อเนื่องบนหมวดหินผาก้าน และวางตัวทั้งแบบต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่องบนหินดินดาน หินทราย หรือหินปูนของยุคเพอร์เมียน ถูกปิดทับอย่างต่อเนื่องด้วยหินปูนของหมวดหินดอยลอง แต่ในพื้นที่ที่ไม่มีหินปูนของหมวดหินดอยลองสะสมตัว หมวดหินห้องหอยจะปิดทับด้วยหินสีแดงของหมวดหินผาแดงค่ะ ชั้นหินแบบฉบับนะคะ ตั้งอยู่บริเวณบ้านท่าสี อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง และมีชั้นหินแบบฉบับอยู่ที่ห้วยแม่ดำถึงห้วยม่วง อยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านท่าสีค่ะ ในส่วนของซากดึกดำบรรพ์และอายุนะคะ หมวดหินห้องหอยมีอายุ lowermost Triassic to lower upper Triassic ค่ะ สามารถพบ Career Cretacea ที่อำเภอสบปราบ และพบ Daniella ที่บ้านท่าสี แม่เมาะ อำเภอแจ้ห่ม พบไซเรไนท์ที่พะเยาค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่แสดงถึงซากดึกดำบรรพ์แอมโมไนต์อายุ สองร้อยสี่สิบ ล้านปี ที่สะสมตัวในหมวดหินห้องหอยจังหวัดลำปางค่ะ สำหรับหมู่หินนะคะ หมู่หินแรกค่ะ หมู่หินท่าสี เป็นหินส่วนใหญ่ของหมวดหินห้องหอยค่ะ เป็นหินโคลนและแทรกบางแห่งด้วยชั้นหินทราย หินกรวดมนหรือหินปูน หินโคลนสีเทา สีเทาเขียวค่ะ เนื้อหินมีทั้ง lamination และ structureless มักแตกแบบ conchoidal ค่ะ หินทรายส่วนใหญ่ประกอบด้วยตะกอนของหินภูเขาไฟและเฟลสปาร์ เป็นชั้นขนาดบางถึงหนาปานกลาง และมักแสดง graded bed ค่ะ บนสุดของหมู่หินอยู่ส่วนล่างหินทรายชั้นหนาค่ะ หมู่หินถัดไปนะคะ หมู่หินทรายแม่ดำ ประกอบด้วยหินทรายเป็นส่วนใหญ่ บางส่วนเป็นหินกรวดมนและหินโคลนค่ะ หินทรายมีตะกอนเป็นพวกที่ผุพังมาจากหินภูเขาไฟ เป็นชั้นขนาดบางถึงหนามาก บางบริเวณพบ continuous parallel and even bed and thinning and fanning upward sequence ค่ะ โครงสร้างโบมาพบทั่วไปแต่ fused structure จะหายาก หินกรวดมนมีทั้งที่เป็น clast support และ matrix support โดยก้อนกรวดส่วนใหญ่เป็นหินภูเขาไฟ แต่บางแห่งเป็นหินปูนค่ะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะ จะพบพวกแอมโมนอยด์และบาวาเวียค่ะ อยู่ใต้ชั้นหินปูนชั้นแรกที่พบค่ะ หมู่หินสุดท้ายนะคะ หมู่หินห้วยม่วง ชื่อของหมู่หินนี้ตั้งจากชื่อห้วยม่วงบ้านท่าสีค่ะ ประกอบด้วยหินโคลนสีเทาถึงเทาเขียว และมีหินปูนเป็นชั้นหรือเลนแทรกสลับสัดส่วนของหินปูน ที่แทรกสลับจะเพิ่มมากขึ้นในส่วนบนของหินปูนค่ะ ขอบเขตด้านบนของหมู่หินนะคะ จะอยู่ใต้ชั้นหินปูนชั้นหนาของหมวดหินดอยลองค่ะ หมวดหินที่สี่นะคะ หมวดหินดอยลองค่ะ หมวดหินดอยลองค่ะ คือชั้นหินปูนที่อยู่ระหว่างหมวดหินห้องหอยและหมวดหินผาแดง เทียบเคียงได้กับหมวดหินดอยช้างและหมวดหินดอยลอง แต่ไม่รวม limestone clast conglomerate ค่ะ ในส่วนของวิทยาหินนะคะ หมวดหินดอยลองจะมีลักษณะเป็นปื้นหนาสีเทาขาว มีจุดแต้มปะสีน้ำตาลอมเหลือง ส่วนใหญ่เป็นหินปูน packstone และ grainstone ค่ะ มีอโลเคนเป็นพวกพีลอยออนคอย ส่วนบนของหมวดหินมักพบหินปูนสีแดงค่ะ ในส่วนของความหนานะคะ หมวดหินดอยลองอาจมีรูปทรงเป็นแบบเลนส์ มีความหนา สองร้อยสามสิบ เมตรที่ดอยห้วยลองค่ะ และการแผ่กระจายนะคะ พบการแผ่กระจายเป็นพื้นที่ไม่กว้าง บริเวณด้านตะวันตกของโครงสร้างท่าสีซินไคลน์ค่ะ รอยสัมผัสวางตัวแบบปิดทับทั้งแบบต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่องด้วยหมวดหินผาแดงค่ะ ซากดึกดำบรรพ์และอายุนะคะ พบ Middle Carnian Pteronotus costatus ในหินปูนที่เป็นก้อนกรวดที่บ้านท่าสี อาจเทียบได้กับส่วนบนของหมวดหินค่ะ ในส่วนของชั้นหินแบบฉบับนะคะ มีชั้นหินแบบฉบับอยู่ที่ดอยห้วยลองค่ะ หมวดหินที่ห้านะคะ หมวดหินผาแดงค่ะ หมวดหินผาแดงคือลำดับชั้นหินที่อยู่ระหว่างหินปูนของหมวดหินดอยลองและหมวดหินก้างปลา ในบางบริเวณอาจวางตัวแบบต่อเนื่องบนหมวดหินห้องหอย หรือแบบไม่ต่อเนื่องบนหินภูเขาไฟ หมวดหินผาแดงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหินทราย หินทรายแป้ง หินโคลนสีแดงค่ะ ในส่วนของวิทยาหินนะคะ หมวดหินผาแดงส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินทราย หินทรายแป้ง หินโคลนสีแดง มีหินกรวดมนบ้าง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นตะกอนที่ผุพังมาจากหินภูเขาไฟ บางส่วนเป็น limestone clast conglomerate พบโครงสร้างที่สะสมตัวจากกระบวนการ Turbidity Current และ Debris Flow บางบริเวณนะคะ พบ mudcrack Ripple Marks และ Bioturbation ค่ะ ในส่วนของความหนานะคะ หมวดหินผาแดงมีความหนาในช่วง สองร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร แต่อาจหนาถึง หนึ่งพัน เมตรค่ะ การแผ่กระจาย พวกตะกอนเนื้อหยาบนะคะ พบบริเวณดอยผาแดง บ้านท่าสี และอำเภอลอง พวกตะกอนเนื้อละเอียดพบบริเวณอำเภอเงาค่ะ รอยสัมผัส หมวดหินผาแดงมีรอยสัมผัสแบบต่อเนื่องกับหมวดหินดอยลองและหมวดหินก้างปลา ที่กม สี่สิบสี่จุดเก้า ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม ถนนร้องกวางงาวค่ะ วางตัวแบบไม่ต่อเนื่องบนหินภูเขาไฟ ซากดึกดำบรรพ์และอายุนะคะ ในแอ่งย่อยลำปางพบ Middle Carnian Ptychonotus costatus ในก้อนกรวดหินปูนของหินกรวดมน ส่วนในแอ่งย่อยแพร่พบ Middle Carnian Halobia ในส่วนบนของหมวดหิน และ Halobia comata ที่ดอยผาหลักหมื่นและบ้านแก่งหลวงค่ะ ชั้นหินแบบฉบับนะคะ ตั้งอยู่ที่บริเวณห้วยติ่งติ้วถึงดอยผาแดงค่ะ และที่กม ห้าสิบจุดห้า ถึง หกสิบเอ็ด และกม สี่สิบห้าบวก ยี่สิบ ถึงกม สี่สิบห้าบวกสี่ร้อย ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม ซึ่งชั้นหินโผล่เห็นได้ชัดเจนค่ะ หมวดหินที่หกนะคะ หมวดหินก้างปลาค่ะ หมวดหินก้างปลาคือลำดับชั้นหินที่อยู่ระหว่างหมวดหินผาแดงและหมวดหินวังชิ้น ประกอบไปด้วยหินปูนเป็นส่วนใหญ่ วิทยาหินนะคะ หมวดหินก้างปลาส่วนใหญ่เป็นหินปูน สีเทาขาวถึงเทาดำ เป็นชั้นขนาดบางถึงหนามาก อะโลเคมที่พบมีความหลากหลาย เช่น อูอูลิต เพลอย และสเกเลคทอลค่ะ ในบางบริเวณนะคะ มีหินทรายและหินโคลนแทรกสลับบ้าง ในส่วนของความหนานะคะ หมวดหินก้างปลามีรูปทรงรีบไปทางด้านข้าง ที่แหล่งชั้นหินแบบฉบับ กม สี่สิบห้าจุดสี่ ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม ซึ่งเป็นส่วนปลายทางด้านใต้ของหมวดหินมีความหนา เจ็ดสิบหก เมตรค่ะ และเคยมีรายงานหมวดหินที่บ้านแก่งหลวงนะคะ มีความหนาอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรค่ะ การแผ่กระจายนะคะ หมวดหินก้างปลาจะพบบริเวณอำเภอสองล้องงาว และจังหวัดพะเยามากกว่าทางอำเภอวังชิ้นที่อยู่มาทางด้านใต้ค่ะ รอยสัมผัสนะคะ หมวดหินก้างปลามีรอยสัมผัสแบบต่อเนื่องกับหมวดหินผาแดงและหมวดหินวังชิ้นค่ะ ซากดึกดำบรรพ์และอายุนะคะ หมวดหินก้างปลามีอายุในช่วง Middle Cambrian to Lower Norian ค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบนะคะ เช่น Middle Carnian Halobia comata และ Spergerina เอส พี ค่ะ พบที่บ้านผ้าเกาะค่ะ และชั้นหินแบบฉบับนะคะ ตั้งอยู่ที่ กม สี่สิบห้าบวกห้าร้อย ถึง สี่สิบห้าบวกหกร้อยยี่สิบห้า บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม แต่ปัจจุบันมีการปรับปรุงถนนใหม่ ทำให้หลักกิโลเมตรเคลื่อนไปจากเดิมเป็น ตั้งอยู่ที่ กม สี่สิบห้าบวกสี่ร้อย ถึง สี่สิบห้าบวกห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ โดยภาพทางด้านขวานะคะ จะเป็นภาพที่แสดงถึงลำดับชั้นหินของหมวดหินก้างปลาค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ส่วนใหญ่ของหมวดหินก้างปลาจะเป็นหินปูนค่ะ และอาจจะมีการแทรกสลับโดยชั้นของหินทรายหรือหินโคลนนั่นเองค่ะ หมวดหินที่เจ็ดนะคะ คือหมวดหินวังชิ้นค่ะ หมวดหินวังชิ้นนะคะ คือลำดับชั้นหินที่วางอยู่บนหมวดหินก้างปลาหรือหมวดหินผาแดง และวางตัวอยู่ใต้ตะกอนสีแดงของหน่วยหินยุคจูราสสิกค่ะ พบได้ในแอ่งย่อยแพร่นะคะ และแบ่งย่อยออกได้เป็นสามหมู่หิน มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นหินโคลน ส่วนน้อยเป็นหินทราย หินปูน และหินกรวดมนค่ะ เทียบเคียงได้กับหมวดหินห้องหอยค่ะ เฉพาะพื้นที่อำเภอสอง อำเภอลอง และอำเภอวังชิ้นค่ะ ในส่วนของวิทยาหินนะคะ สามารถจำแนกลักษณะหินออกเป็นสามหมู่หิน คือหมู่หินปูตับ หมู่หินห้วยจันทร์ และหมู่หินทรายแม่ลู่ค่ะ โดยภาพทางด้านขวานะคะ จะเป็นภาพที่แสดงชั้นหินวังชิ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ของหมวดหินวังชิ้นจะประกอบไปด้วยหินโคลนนั่นเองค่ะ หมวดหินวังชิ้นนะคะ มีความหนาประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร หมู่หินห้วยจันทร์ที่พื้นที่แบบฉบับห้วยจันทร์มีความหนา หนึ่งร้อยสิบ เมตรค่ะ หมู่หินทรายแม่ลู่ที่กม สามสิบสี่บวกสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามสิบสี่บวกห้าร้อยห้าสิบ บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม ที่กม ห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง ห้าสิบห้าบวกเก้าร้อยสามสิบ และกม หกสิบหกบวกสี่ร้อย ถึง หกสิบหกบวกห้าร้อยห้าสิบห้า มีความหนาอยู่ที่ สี่สิบ เมตร สองร้อยสามสิบ เมตร และ หนึ่งร้อย เมตร ตามลำดับค่ะ หมู่หินปูตับนะคะ ที่กม สามสิบสี่บวกห้าสิบ ถึง สามสิบห้าบวกเก้าร้อยห้าสิบ บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม มีความหนาอยู่ที่ สี่ร้อย เมตร และที่กม สี่สิบห้าบวกห้าร้อยยี่สิบ ถึง สี่สิบหกบวกห้าร้อย กม ห้าสิบสี่บวกเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง ห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบ และกม หกสิบหกบวกสามร้อยห้าสิบ ถึง หกสิบหกบวกห้าร้อยห้าสิบห้า บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง มีความหนาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ เมตร สองร้อยสามสิบ เมตร และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ตามลำดับค่ะ การแผ่กระจายนะคะ หมวดหินวังชิ้น ส่วนใหญ่พบบริเวณที่อำเภอวังชิ้น อำเภอลอง และด้านตะวันออกของงาว จังหวัดพะเยาค่ะ รอยสัมผัสนะคะ หมวดหินวังชิ้นวางตัวแบบต่อเนื่องบนหมวดหินก้างปลาและหมวดหินผาแดง และปิดทับด้วยตะกอนของหน่วยหินยุคจูราสสิกอย่างต่อเนื่องค่ะ ซากดึกดำบรรพ์และอายุนะคะ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบทั้งหมดมีอายุ Middle Carnian to Lowermost Norwegian ที่บ้านทุ่งเลียง อำเภอวังชิ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบฮาโลเปียอยู่ในยุค Middle Carnian ในชั้นหินที่เทียบได้กับหมู่หินปูตับค่ะ และฮาโลเปียนะคะ ก็พบในหมู่หินทรายแม่ลู่ที่กม ห้าสิบห้าบวกห้าร้อยสี่สิบสอง บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ชั้นหินแบบฉบับนะคะ อยู่ที่ห้วยจันทร์ อำเภอสอง สำหรับของหมู่หินทรายแม่ลู่และหมู่หินปูตับอยู่ที่กม ห้าสิบสี่บวกเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง ห้าสิบห้าบวกเก้าร้อยสามสิบ และกม หกสิบหกบวกสามร้อยห้าสิบ ถึง หกสิบหกบวกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ค่ะ หมู่หินแรกค่ะ หมู่หินปูตับ ตั้งอยู่ประมาณกม ห้าสิบจุดหก บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ประกอบด้วยหินโคลนสีเทา เทาเขียว มีทั้งแบบที่แสดงเป็นชั้นบางถึงบางมาก และที่ไม่แสดงโครงสร้างค่ะ และมีการแทรกสลับในบางบริเวณด้วยหินทรายและหินทรายแป้งค่ะ พบฮาโลเบีย เอส พี ทั่วไป โดยเฉพาะบริเวณที่มีหินทรายแทรกสลับค่ะ หมู่หินห้วยจันทร์นะคะ จะประกอบด้วยการแทรกสลับของหินปูน หินทราย หินดินดาน และหินเชิร์ตค่ะ และมักมีการแสดงโครงสร้างของโบมาซีเควนซ์ และชั้นหินมีความต่อเนื่องทางด้านข้างค่อนข้างดีค่ะ หมู่หินสุด แม่ลูกค่ะ หมู่หินส่วนใหญ่เป็นหินทรายสีเทา เนื้อละเอียดถึงเนื้อหยาบ เป็นชั้นบางถึงหนาปานกลาง แต่บางบริเวณอาจหนามากได้ ส่วนน้อยเป็นหินโคลนค่ะ และอาจพบ Halobia เอส พี และมักแสดงโครงสร้างของ Boma Sequence ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ Depositional Environment of Lampang Group หรือว่าสภาพแวดล้อมการสะสมตัวของกลุ่มหินลำปางนั่นเองค่ะ โดยผลจากการจัดลำดับชั้นหินของกลุ่มหินลำปาง และการศึกษาทางด้าน provenance ของหินทรายนะคะ พบว่ามีส่วนประกอบเป็นตะกอนที่ถูกพัดพามาจากหินภูเขาไฟเป็นส่วนใหญ่ จึงสรุปได้ว่ากลุ่มหินลำปางเกิดสะสมตัวในแอ่งสะสมตะกอนแบบ Fore Arc Basin ซึ่งในบริเวณจังหวัดลำปาง โดยเฉพาะตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ลำปางเด่นชัย ก็พบหินภูเขาไฟโผล่เป็นเทือกเขาใหญ่อยู่สองแนวค่ะ และปัจจุบันมีผลการศึกษาระบุว่าหินภูเขาไฟเหล่านี้มีการกำเนิดแบบ Magmatic Arc ถึง Island Arc ค่ะ จากการศึกษาทางด้านตะกอนวิทยานะคะ พบว่ากลุ่มหินลำปางประกอบด้วยชั้นหินสามกลุ่มใหญ่คือ หนึ่ง หินตะกอนสีแดงของหมวดหินพระธาตุและหมวดหินผาแดง เกิดสะสมตัวโดยกระบวนการ gravity flow เช่น ชั้นหินกรวดมนที่พบบริเวณ reference section ของหมวดหินพระธาตุ ที่วัดพระธาตุดอยซาง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางค่ะ ข้อมูลจากซากดึกดำบรรพ์นะคะ บ่งบอกว่าตะกอนเหล่านี้เกิดสะสมตัวในทะเลน้ำตื้น โดยหมวดหินผาแดงมีการสะสมตัวแบบ Fan Delta Environment ชั้นหินแสดงโครงสร้างแบบ Boma Sequence อยู่ทั่วไป และบางบริเวณพบโครงสร้าง mud crack ค่ะ สอง ค่ะ หินปูนของหมวดหินผาก้าน หมวดหินดอยลอง และหมวดหินก้างปลา เกิดสะสมตัวเฉพาะพื้นที่ มีหลายบริเวณนะคะ พบว่าหินปูนจะตีบหายและถูกหุ้มด้วย เกิดเป็นหย่อมๆ โดยยังไม่เคยพบ Barrier Reef ในประเทศไทยค่ะ สาม ค่ะ หินตะกอนของหมวดหินห้องหอยและหมวดหินวังชิ้น มีชั้นหินส่วนใหญ่เนื้อละเอียดหรือ mud dominate เป็นหินโคลนเป็นส่วนใหญ่ มีหินทรายรองลงมา และบางบริเวณนะคะ พบหินกรวดมน หินเชิร์ตและหินปูน มีการกำเนิดในทะเลลึกแบบ Submarine Fan Environment และโครงสร้างแบบ Boma Sequence จะพบได้ทั่วไปค่ะ ค่ะ ของกลุ่มเรานะคะ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ